สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้พามาดูการประกอบงานบายศรีสำหรับเอ่อที่งานที่วัดป่าเขาปลวกนะครับ อันนี้ที่เห็นเป็นเป็นโครงบายศรีเทพอุ้มพรหมนะครับ ขนาดกลมเนี่ยจะมีขนาดกว้างอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะครับ แล้วก็ชิ้นที่ช่างทีกำลังห่อพีชอยู่นี้ก็คือ มีความกว้างอยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับ ความสูงหรือชั้นโฟมที่ต่อกันสามชั้นก็อยู่ที่ หก นิ้ว ตัดภาพมาถึงช่วงในการประกอบนะครับ ก็จะประกอบโครงที่ห่อเสร็จเรียบร้อยบนพานขนาด ยี่สิบสี่ เซนนะครับ อันนี้จะเป็นช่อบายศรีแม่ สิบหก ที่เตรียมประกอบนะครับ บายศรีเทพอุ้มพรหมก็จะเริ่มจากชั้นล่างนะครับ แม่ สิบหก จำนวน สี่ ทิศนะครับ แล้วก็ชั้นที่สองก็คือจะใช้แม่เก้ารองก่อนนะครับ ก็จะมีกรวยธรรมดา พอแม่เก้าประกอบรองฐานก่อน แล้วก็ใช้แม่สิบหกนะครับ ประกอบข้างบน ก็จะเป็นช่อแม่สิบหกรับด้วยเก้า ลักษณะก็จะเป็นบายศรีคล้ายๆบายศรีพรหมนะครับ ชั้นที่สอง การประกอบนะครับก็จะประกอบให้อยู่ระหว่างแม่สิบหกชั้นล่างนะครับ ก็คือชั้นที่สองก็จะอยู่สว่างกับชั้นชั้นที่หนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะลองแม่เก้าในทุกๆช่อนะครับ กลวยที่เห็นจะเป็นกลวยม้วนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็วางลงแล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ดันเข้าไป ดันแล้วก็สักสองสามอันให้อยู่นะครับ อย่าให้ช่อบายศรีของเราหลุดนะครับ นี่ที่เห็นช่างทีก็ปักอย่างแน่นหนานะครับ เพื่อที่จะว่าไม่ให้ช่อบายศรีของเราหลุดหรือว่าหล่นลงจากโครงนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการประกอบบายศรีพรหมนะครับ ก็พานที่ใช้จะเป็นพานขนาด ยี่สิบสี่ เซนเหมือนกันนะครับ กรวยก็จะเป็นกรวยม้วนแล้วก็ข้างในกรวยยัดโฟมไว้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นปักลงไปประมาณ สามถึงสี่ มุมนะครับ เนี่ยแล้วก็ใช้ไม้อีกอันนึงดันลงไปนะครับ บายศรีพรหมก็คือจะเริ่มจากประกอบทำแม่เก้าก่อนนะครับ แล้วก็นำแม่สิบหกถือช่อแม่สิบหกมาวางไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ใช้ไม้อยากให้อยู่หรืออยากให้แน่นหนาก็ใช้ไม้ที่ใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ หรือว่าไม้ปิงปองก็ได้ เพื่อที่จะให้โครงหรือว่าประกอบบายศรีลงไปแล้ว บายศรีของเราจะไม่เคลื่อนนะครับ ในหนึ่งพานนะครับ จะประกอบช่อหลักหรือ เอ่อ ตัวบายศรีหลักให้ได้สี่ทิศก่อนนะครับ ตอนนี้ช่างที่ก็กำลังปักช่อบายศรีแม่เก้านะครับ แล้วก็นำช่อบายศรีแม่สิบหกนะครับ จัดรูปแบบช่อให้มีความโค้ง จากนั้นก็เสียบด้วยไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ เพื่อที่จะยึด จะแบบสั้นแบบยาวก็ได้นะครับ เอาแต่แล้วแต่ความถนัด พอประกอบช่อแม่สิบหกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็คือเป็นตัวแซมนะครับ ก็ใช้แม่เก้าเหมือนกันนะครับ นำมาประกอบ ก็แม่เก้านี่ก็เป็นช่อบายศรีนิ้วธรรมดาหรือนิ้วโบราณเหมือนกันนะครับ ทางนั้นจะเรียกนิ้วที่ไม่ห่อว่านิ้วโบราณหรือนิ้วธรรมดาก็ได้นะครับ ประกอบแล้วก็ใช้ไม้เสียบแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ พอประกอบเข้าไปครบทั้งสี่มุมแล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ พานขนาด ยี่สิบสี่ เซนก็จะพอดีสำหรับในการประกอบบายศรีพรหมนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นบายศรีปากชามนะครับ พานที่ใช้ก็เป็นขนาดอยู่ที่ สิบหก เซนนะครับ ช่อบายศรีก็จะเป็นช่อบายศรีแม่เก้านะครับ ประกอบให้ได้สามมุมก่อนนะครับ แล้วก็ใช้พอวางแม่เก้าลงไปแล้วก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ปักลงไปให้ช่อบายศรียึดให้เรียบร้อย เมื่อประกอบช่อบายศรีแม่เก้าเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะแซมด้วยช่อบายศรีแม่ห้านะครับ ช่อบายศรีแม่ห้าก็จะเป็นช่อบายศรีเล็กๆ ที่ไม่ได้ใส่หัวหรือว่าใส่เปียยอดนะครับ ถ้าเพื่อนอยากใส่ก็ใส่ให้มีขนาดตามจำนวนนิ้วก็ได้นะครับ อันนี้เทคนิคง่ายๆที่ ที่ผมใช้นะครับ ถ้าเราใช้นิ้วประมาณไหนเราก็ใช้เปียยอดจำนวนเท่านั้นนะครับ หรือว่าช่อบายศรีที่ประมาณแม่สิบห้า สิบหก อย่างเงี้ย ก็คือใช้เปียยอดมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ชั้นก็พอนะครับ นี่ช่างทีก็กำลังประกอบปักแม่ห้านะครับ แม่ห้าก็อยู่ระหว่างกลางสำหรับแม่เก้านะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการประกอบพานขอขมานะครับ หรือว่าเป็นพานธูปเทียนแพนะครับ เบอร์หรือว่าขนาดธูปเทียนแพที่ใช้ก็จะเป็นธูปเทียนแพเบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์ใหญ่นะครับ มาลัยที่รัดตรงนี้ก็จะเป็นมาลัยซี่กล้วยไม้สีพีชนะครับ มัดโดยที่ให้ช่างทีประคองมาลัยไว้แล้วก็ ดันตัวเชือก อย่างนี้นะครับ มัด ต้องมีเพื่อนประกอบด้วยนะครับ เวลามัด มาลัยใส่พานธูปเทียนแพ พอมัดเชือกให้แน่นแล้วก็เราก็ใช้ตะปูเข็มปักในส่วนของมาลัยไม่ให้เคลื่อนนะครับ ปักไปแล้วก็ซ่อนหมุดไว้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเตรียมพานในการประกอบนะครับ ตรงนี้จะเป็นพานขนาด ยี่สิบ เซนนะครับ ถักตะข่ายไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีตัว โครง ที่ห่อสีขาวๆเนี่ยคือเป็นแผ่นสโนนะครับ นำมาตัดเป็นแผ่นแล้วก็ห่อลงไป ขนาดของ โครงที่เราเห็นสีขาวตรงนี้ก็มีขนาดอยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวโครงเกินขนาดของพานออกมาให้ดูสมส่วนนะครับ จากนั้นช่างซีก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ประกอบ เอ่อ ประกอบ ตัวโครงให้ อยู่กับพาน จากนั้นก็ใช้ ธูปเทียนแพนำมาวาง แล้วก็ใช้ไม้ปัก ปักตรงเทียนนะครับ ให้ อยู่กับพาน ถ้าเราปักตรงไม้อาจจะปักลงไปไม่ได้นะครับ พอปักเสร็จแล้วก็ดูมุมนะครับว่าหันเป็นยังไง แล้วก็เอาอุบะนะครับ อุบะสีพีชที่ มัดไว้มามัด กับตาข่ายนะครับ ร้อย ตอนนี้จะใส่ดอกรัก ข้างบนอุบะจะใส่ดอกรักแค่ดอกเดียวนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ พานหรืองานของเรามันย้อยลงต่ำเกินไป เราจะโชว์ให้มีความสมส่วนพอดีกับขาพานนะครับ จะเห็นว่าลักษณะของอุบะหรือตุ้งติ้ง เราจะพอดีกับส่วนของเอวพานนะครับ มัดอุบะเสร็จแล้วก็ตัดเชือก ส่วนที่เหลือออกนะครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นด้านบนนะครับก็จะประกอบตัวกระทงเจิมนะครับ เป็นคอม้าติดกีบขนาดอยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมาเสียบดอกขานะครับ ดอกขาชั้นแรกก็จะใส่อยู่ที่ หก ดอกนะครับ แถวแรก ก็ใส่เรียงเรียงวนๆกันให้ได้ เตรียมให้ไว้ หก ดอกนะครับ โดยใช้ไม้เสียบลูกชิ้นปักลงไปข้างใน พอเราได้แถวแรกนะครับ ต่อไปจะเป็นแถวที่สองนะครับ ทำให้ได้ สาม ดอกนะครับ นี่ชั้นที่สาม อันนี้ดอกที่สามนะครับ ก็ปักลงไปเป็นชั้นที่สอง แล้วชั้นสุดท้ายดอกข่าหนึ่งดอกอยู่ตรงกลางนะครับ พอยัดแล้วก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นกรวยครอบนะครับ อันนี้จะเป็นดอกข่าบานอาจจะครอบยากนิดนึง ก็ค่อยๆปรับค่อยๆดันกันไป งานทั้งหมดที่เราทำมาก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่ประกอบเมื่อกี้ก็เอานำพานไปประกอบหรือไปปักดาวเรืองนะครับ ดาวเรืองจะเป็นดอกสีเหลือง รอบนี้ได้ดอกใหญ่มากนะครับ นี่จะเป็นภาพรวม มาลัยก็จะเป็นมาลัยซีกดอกรักคาดนะครับ วันนี้ไม่มีดอกบัวก็จะใช้เป็นดอกดาวเรืองในการใส่ตรงยอดแทนนะครับ ฝากเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง DIY ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งหรือกดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างเป้กับช่างทิในการทำงานนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ